สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับสำหรับวันนี้นะครับนัทมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับมารีวิวทดสอบระบบการทำงานให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับวันนี้มาแนะนำนะครับสามสิบสี่แรงเข้าใหม่คันนี้นะครับสภาพนะครับสวยๆนางฟ้าเลยนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คือสภาพนี้นะครับเราแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับจับ จี พี เอส มาเลยนะครับพิมพ์ใน Google นะครับว่าณัฐแทรกเตอร์นะครับ Google Map นะครับถึงหน้าร้านทันทีนะครับท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับท้ายคลิปนะครับก็ฝากกดปุ่มติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีรถหลายคันนะครับไม่ว่าจะเป็น สามสี่ สามศูนย์อ่าอิซกินะครับที่เตรียมรอรีวิวให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพรอบคันนะครับก่อนที่จะรีวิวการทำงานนะครับหน้าใบมีดนะครับ ตัวนี้เหลือเต็มๆนะครับ สีคันล่างนะครับสีเดิมๆนะครับรถคันนี้รถเดิมๆนะครับถ้าพูดได้ได้ง่ายๆก็คือเป็นรถ เกรดที่ว่าเป็นเกรด A ได้เลยทีเดียวนะครับดูสีหัวครับลูกค้านะครับ ยังเลี่ยมๆนะครับลูกค้าเดิมรักษาดีมากนะครับแผ่นหลังคานะครับด้านท้ายก็มีแตกหน่อยๆนะครับมุมซ้ายขวาตัวนี้เดี๋ยวช่างนัดเปลี่ยนให้นะครับพร้อมแถมท่อซิ่งให้ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับรถคันนี้ครับ ค่อนคัดเดิมนะครับ คิว ซี มาร์คเครื่องนะครับต่างๆไม่เคยแกะนะครับเครื่องไม่เคยรื้อนะครับยางถือว่าสวยนะครับสภาพยางเนี่ยโดยรวม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีตำหนิตรงยางตรงนี้นิดนึงครับไม่มีปัญหานะครับผ้าใบนะครับก็ยังเห็นผ้าใบอยู่นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอีกสองปีสามปีเนี่ยยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ยังได้อยู่นะครับตัวนี้มาพร้อมกับผานพวนนะครับตาช้างหกใบนะครับผานพวนตาช้างหกใบชุดท้ายครับ อยากบอกว่าท้ายเนี่ยสวยมากๆนะครับ เพลา พี ที โอ ต่างๆนะครับสมบูรณ์สวยจริงๆนะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับวันนี้มากับช่างน้อยนะครับรีวิวทดสอบระบบให้กับลูกค้าได้ชมกัน เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้นะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถนะครับระบบแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นสามสูบนะครับสองเพลานะครับโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสี่คูณสี่นะครับพวงมาลัยจะเป็นแบบ power ครับอ่า ระบบไฮดรอลิกระบบหางนะครับปกติพวงมาลัยนะครับ power ปกติครับ ช่างน้อยก็ฝากไว้ที่เกียร์สองครับสอง high นะครับในการดันครั้งนี้ในการไถครั้งนี้นะครับ ก็ไถไปดันกลับนะครับ ทดสอบระบบนะครับชัดเจนเหมือนเดิม ครับผานไถลงพวนเข้าลึกดีครับ ใครสนใจก็เข้ามาทดสอบระบบมาลองดูระบบกันได้นะครับมาลองดูระบบกันได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ของเราร้านเราอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ระบบ four wheel ต่างๆนะครับตัวนี้เครื่องเกียร์ถือว่าเฟืองท้ายเนี่ยไม่หอนนะครับเงียบดีเลยนะครับ สองแสนสองนะครับถือว่าคุ้มนะครับใครที่จะนำรถไปไว้ใช้งานนะครับไถนาปั่นนาตีนาเนี่ยตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับหรือตัวทางใต้นะครับนิยมเอาไปตัดหญ้ากันเนี่ยก็เหมาะนะครับตัดหญ้าเนี่ยเพราะตัวเนี้ย ประวัติรถเดิมก็คือรถรุ่นนี้นะครับหัวตัดเนี่ยผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็นำข้ามเรือนะครับเข้ามาถ่ายมาขายในไทยเป็นรุ่นแรกๆนะครับตัวนี้นะครับมีเล่มทะเบียนครบนะครับรถจดทะเบียนปีห้าสองนะครับเป็นรุ่นฝาถังน้ำมันเล็กนะครับโครงหลังคาเป็นแบบ safety แล้วนะครับทีนี้ก็จะดูระบบเกียร์นะครับระบบ four wheel บ้างนะครับ อ่ะเกียร์หนึ่งนะครับหนึ่ง low นะครับ four wheel ปกตินะครับสอง low นะครับ อ่ะสาม low อ่ะสี่ low ครับ โอเคครับระบบเกียร์นะครับสมบูรณ์ปกตินะฮะ ทีนี้ก็จะมาดูเครื่องยนต์นะครับมาดูน้ำหม้อน้ำนะครับมาดูชุดเพลาปั่นท้ายวิดีโอนะครับว่า ทำงานปกติไหมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับติดต่อสอบถามมาได้แบบด่วนๆนะครับเพราะรถคันนี้ถือว่าสภาพสวยนะครับถ้าคลิปนี้นะครับลูกค้าไปเปิดเจอประมาณสองเดือนสามเดือนก็น่าจะออกแล้วนะครับ อ่ะ ปั่นได้เลย โอเคนะครับเพลาท้ายปกตินะครับซีลล้อนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับรอยซีลกาวนะครับเนี่ยตั้งแต่ออกมาเนี่ยรถสิบกว่าปีนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนซีลเลยครับรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆนะครับไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟสปอตไลท์ครบนะครับไมล์ชั่วโมงนะครับ ขึ้นปกตินะครับชัดเจนนะครับอ่ะช่างน้อยเช็คลูกปืนล้อครับ ลูกหมากแน่นลูกปืนล้อแน่นนะครับ อีกหนึ่งข้างนะครับ ยางสวยมากนะครับยางสวยมากเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเครื่องยนต์นะครับมาดูทางด้านของเครื่องยนต์ ครับเครื่องยนต์นะครับ น้ำนะครับแบตเตอรี่เป็น เอฟ บี นะครับ ดูทางด้านของเครื่องยนต์นะครับ นะครับ เครื่องก็ถือว่าดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมานะครับที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ เครื่องยนต์เป็นตัว ดี ที นะครับ รุ่นเผาหัวสตาร์ทนะครับ ตัวรุ่นนี้ทนมากๆนะครับ แปด เกียร์หน้า สี่ เกียร์ถอยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับ เครื่องเกียร์เฟืองท้ายเงียบ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ